สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ วันนี้เป็นพระบ้านๆราคาสองบาท สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สะสมพระหรือนั่นนะคะ บูชา ไอ ดี ไลน์ เกษรขีดหนึ่งเก้าค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาสอบถามและเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ เฟซบุ๊ก เกษรม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามาสอบถามและเบอร์โทรกันนะคะ เหรียญที่หนึ่งนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ อันนี้พิมพ์นิยม เนื้อหาเก่าๆนะคะ เป็นพระบ้านๆนะคะ มานำเสนอ คนนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบนะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง ก้นนะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ ราคา สองร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สองจะเป็นนางพญา เนื้อดินมวลสารนะคะ เป็นพระบ้านๆ เนี่ยค่ะ เป็นพระบ้านๆนะคะ ค่ะ สองร้อย บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่สามจะเป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่ง ใต้ฐานนะคะ จะมีตาอักษรยลักษณ์นะคะ นี่ด้านข้าง เนี่ยค่ะ ก้นนะคะ ก้นฐานนะคะ สองร้อย บาทนะคะ พร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า พระกิ่งนะคะ ไปนะคะ เหรียญที่สี่จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าทรงค่ะ ก้นนะคะ ขอบ เนี่ยค่ะ มีสองหน้านะคะ นะคะ พ่อฤาษีลิงดำสองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ต่อไปนะคะจะ ห้านะคะเหรียญที่ห้า รัชกาลที่เก้าค่ะ เอกที่ห้าค่ะขอโทษทีนะคะ ขอบนะคะ นี่ค่ะครบห้าสิบปีรัตนโกสินทร์ค่ะหนึ่งสองสองค่ะ อย่าลืมนะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ หลวงปู่แหวนจิ๋วนะคะพิมพ์เล็ก นะคะ ของได้เลยนะคะ นี่ พิมพ์เล็กนะคะหลวงปู่แหวน สองร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่เจ็ดจะเป็น สมเด็จนะคะ สมเด็จ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทนะคะพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะอย่าลืม ไอ ดี ไลน์ เกสรขีดหนึ่งเก้านะคะ เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ หก แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ